คลิปนี้นะคะคุณครูจะมาแนะนำการทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัด 6.1 นะคะ นักเรียนจะต้องตอบให้ได้ค่ะว่าเป็นรูปเรขาคณิต 2 มิติชนิดใด เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมรูปว่าวรูปวงกลม รูปห้าเหลี่ยมรูปนะคะ ฉะนั้นนักเรียนจะต้องตอบให้ได้นะคะ ต่อไปแบบฝึกหัด 6.1 ข้อที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนบอกว่าภาพต่อไปนี้เป็นรูปเรขาคณิต 3 มิติชนิดใดนะคะ นักเรียนจะต้องบอกได้ค่ะว่าเป็นปริซึม ปริซึมสามเหลี่ยม ปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะ เราเรียนไปแล้วจากคลิปที่แล้วนะคะ บางรูปอาจจะเป็นรูปทรงกระบอก ทรงกลม ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ นักเรียนจะต้องบอกได้ค่ะว่าเป็นรูปเรขาคณิต 3 มิติชนิดใดค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัด 6.2 ค่ะ ให้นักเรียนบอกว่ารูปปริซึมที่เขาให้เนี่ยหน้าตัดอยู่ตรงไหน หรือว่าฐานอยู่ตรงไหน และด้านข้างอยู่ตรงไหนนะคะ คุณครูจะทำข้อ 1 ให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ ข้อ1เนี่ยเป็นปริซึมอะไร ให้เราดูที่หน้าตัดหรือฐานใช่ไหมคะ ถ้าเราดูจากคลิปที่แล้วไป เราจะต้องตอบได้ค่ะว่าข้อนี้คือปริซึมอะไร ให้เราเขียนเลยค่ะ หน้าตัดหรือว่าฐานนั่นเองค่ะ ต่อไป ด้านข้างตรงนี้เขาเรียกว่า หน้าข้างค่ะ ฉะนั้นเราก็บอกเลยค่ะว่ารูป3รูปนี้เป็นปริซึมอะไร ซึ่งรูปนี้นะคะดูจากหน้าตัดแล้วค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ แสดงว่าเป็นปริซึม
ก็มีรูปสามเหลี่ยมเป็นฐาน
สามเหลี่ยมค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าข้อไหนที่ไม่ใช่รูปปริซึมนะคะ เราก็จะต้องบอกเหตุผลด้วยค่ะว่า
ไหนเธอลองมองทายมองมันไปรอบๆตัว
ทำไมมันถึงไม่ใช่รูปปริซึมนะคะ เพราะว่าปริซึมมันมี
กล่องของใหญ่ๆที่อยู่ตรงนั้นก็ปริซึมชัวร์
สมบัติอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้ว่ารูปนั้นเป็นรูปปริซึมนะคะ
แค่ชัดๆ
ฉะนั้นเราจะตอบหน้านี้ได้ก็ต่อเมื่อเราไปฟังคลิปในเรื่องปริซึมค่ะ เป็นการ์ตูนนะคะ อย่าลืมไปดูนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัด 6.4 ให้เราตอบคำถามนะคะ โดยนำตัวอักษรมาใส่ในคำตอบได้เลยนะคะ ตามที่โจทย์ถามเลยค่ะ ในหน้าต่อไปนะคะ ให้เขียนรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก บนกระดาษจุดไอโซเมตริกนะคะ กระดาษจุดไอโซเมตริกเป็นยังไงก็อย่างที่เห็นในตัวอย่างนี้แหละค่ะ เป็นจุดๆกระดาษจุดมาให้นะคะ แล้วเราจะต้องเขียนรูปที่เขาให้ด้านซ้าย มาลงในจุดด้านขวาค่ะ ซึ่งรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เขาให้มาก็คือ กว้าง 4 ยาว 4 และสูงอีก 4 หน่วยนะคะ ก็ให้เรานำมาวาดเลยค่ะ วิธีการวาดบนจุดไอโซเมตริกค่ะ ก็คือให้เราลากต่อจุดค่ะ เขาบอกว่า 4 หน่วย หน่วยในที่นี้เขาไม่ได้บอกว่าจะเป็นเซนเป็นนิ้วเป็นอะไรนะคะ ฉะนั้นก็แล้วแต่เลยค่ะว่าเราจะวัดเป็นเซนหรือเป็นอะไรนะคะ อันนี้ 4 หน่วยในที่นี้คุณครูจะลาก 4 จุดนะคะ ลากตามที่เขาบอกเลยค่ะ จะเริ่มตรงไหนก็ได้ แต่จะต้องอยู่ในกระดาษจุดนะคะ คุณครูจะลาก 4 จุดค่ะ สูง 4 กว้างอีก 4 ตามที่โจทย์ต้องการเลยค่ะ เอาให้เหมือนแบบเป๊ะค่ะ เขาบอกเอียงลงมา 4 ค่ะ เห็นไหมนับมาเลย 4 จุดนะคะ 1 2 3 4 ต่อไป ยาวไปอีก 4 ค่ะ ลากต่อไปค่ะ ต่อไปสูงขึ้นมา 4 ค่ะ 1 2 3 4 ลากเส้นต่อเลยค่ะ กว้างออกไปตรงนี้ 4 ค่ะ ออกไปอีก 4 สูงอีก 4 ค่ะ ข้างบนอีก ลากเส้นต่อเชื่อมจุดแบบนี้ไปเรื่อยๆ ให้เหมือนแบบที่เขาให้มาเลยนะคะ เราก็จะต้องลากจุดแบบนี้ไปเรื่อยๆ ให้เหมือนแบบที่เขาให้มา เขาให้มา 4 หน่วย เราก็ต้องลากไป 4 จุด นั่นเองค่ะ เห็นไหมเหมือนแบบเป๊ะเลย แล้วก็ยังเชื่อมจุดได้ถูกต้องด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ารูปใครที่วาดมาเหมือนแบบแต่ไม่เชื่อมจุดก็แสดงว่าไม่ถูกต้องนะคะ ฉะนั้นข้ออื่นๆเราจะต้องไปทำเองนะคะ ข้อ 1 คุณครูสร้างให้ดูเป็นตัวอย่างแล้ว ต่อไปข้อ 4 ให้สร้างลูกบาศก์ยาวด้านละ 6 หน่วยนะคะ ลูกบาศก์ก็คือรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เราสร้างไปนั่นแหละค่ะ แต่ว่าให้สร้างยาวด้านละ 6 หน่วย เราก็ลากเส้นต่อไปด้านละ 6 จุดนั่นเองค่ะ ลากไปเรื่อยๆ ลองทำเองดูนะคะ แบบฝึกหัด 6.5 นะคะ เป็นการหาปริมาตรโดยการนับลูกบาศก์ค่ะ ฉะนั้นดูจากตัวอย่างข้อที่ 1 ก่อนเลยค่ะ นับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ข้างหน้ามี 9 ข้างหน้ามี 9 นะคะ แต่อย่าลืมว่ามันซ้อนกันอยู่ 3 แถวค่ะ เราต้องนับให้ครบค่ะ แถวที่ 2 ก็เป็น 9 แถวที่ 3 ก็เป็น 9 เราก็ใช้วิธีลัดได้ค่ะ โดยการนำ 9 คูณกับ 3 ก็ได้เป็น 27 ค่ะ ก็เขียนเลยค่ะ 27 ค่ะ แล้วอย่าลืมตอบหน่วยด้วยค่ะ ลูกบาศก์เขาให้มาว่า ลูกบาศก์ 1 ลูกเนี่ยมีปริมาตรเท่ากับ 1 ลูกบาศก์หน่วยค่ะ ก็แสดงว่าตรงนี้ก็จะเป็นลูกบาศก์หน่วยค่ะ ฉะนั้นนะคะ ข้ออื่นๆเนี่ยเราจะต้องไปดูเองนะคะว่าลูกบาศก์มีทั้งหมดกี่ลูกให้นับให้ครบ ไม่ว่าจะวางซ้อนอยู่ยังไงก็ตามจะต้องนับออกมาให้ครบนะคะ แล้วอย่าลืมเติมหน่วยด้วยนะคะว่าเป็นกี่ลูกบาศก์หน่วยค่ะ ต่อไปในหน้านี้นะคะก็เช่นเดียวกันค่ะ ให้เรานับเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขากำหนดมาว่า 1 กล่องลูกบาศก์เนี่ยมีปริมาตรเท่ากับ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ฉะนั้นข้อนี้เวลาตอบเราจะต้องตอบหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ เช่นเดียวกับข้อ 3 ใหญ่นี้นะคะ ก็ให้เรานับค่ะ และเขากำหนดมาว่า 1 กล่องลูกบาศก์มีปริมาตรเท่ากับ 1 ลูกบาศก์เมตร แสดงว่าข้อนี้จะต้องตอบหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรค่ะ ฉะนั้นลองไปทำแบบฝึกหัดชุดนี้กันดูนะคะ มีข้อสงสัยตรงไหนให้คอมเมนต์ถามคุณครูใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องหน้านะคะ บ๊ายบาย
ฐานคูณความสูง